ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง Folk tv นะครับวันนี้เราจะมาถ่ายคลิปเล่นเกม Stumble Guys กัน ซึ่งวันนี้ดังมากวันนี้ดังมากอยู่นะครับ โอเค ซึ่งวันนี้เราถ่ายตอนสอบว่าง
Want to buy a box of Thin Mints?
Sure, I'll take two boxes.
How about two million?
ตอนนี้นะครับเรามาถ่ายในโทรศัพท์นะครับเรามาเล่นเกมกันเอ้ยด่านสี เราไปแล้วเออไปไปเออ ไป เออ เอ้ยไปแล้วไปแล้วเออ
ตาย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 กูตายแล้วกูตายแล้ว
เอ้ยเอ้ยไป no เอาแล้วไงเอาแล้วไงประเด็น
โอ้ผมแซงตัง
เอ้ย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 ที่หนึ่งเอา
โอ้โนโน
หาไม่เจออยู่
โน
เย้ สุดยอด
เย้เย้เย้ไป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 เราเข้าไปแล้ว
ชนะก่อนให้ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
หยา ยังไง
อีกแปดคนสุดท้าย กระโดดไปเออเออ ไปไปเออ อ่าน
ใช่
ยังอยู่ยังอยู่ เย้
พี่ลองเล่นไม่ได้
ด่านต่อไป ใช่อันนี้เป็นด่านด่านปืนใหญ่
มันเป็นลูกโบลิ่ง
ใหญ่
ใช่แต่เป็นลูกบอลลิ่ง
ปาร์ตี้ไง
ใช่ มีคนเหมือนจะแจ้งเข้ามา อวก
ปาร์ตี้ไงกดปาร์ตี้อ่ะ
ปัดกดปาร์ตี้เดี๋ยวเดี๋ยวต่อ
รอด้วยปุ๊ก
ไปแล้วไปแล้ว ทุกตัวไปทุกตัว โอ้ โอ้ ที่หนึ่งอีกแล้วครับสุดยอด มาเย้เขารอด
ที่สามที่เจ็ด
เย้ รอบชิงรอบสุดท้ายต้องเป็นเรา
ส่วนน้ำมันจะชนะอีกทีไม่ได้ ไม่
มา
กดเริ่ม
โอ้โห
วิ่งเล่นไปเมื่อกี้
จังเกิลโลเล่นได้เล่นได้ ไป
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหปิงโอ้โหปิง เฮ้ยฮัลโหล ว้ายไอ้โอ้โห แพ้แล้วว่ะดูจากสภาพแล้ว เออ
เฮ้ย
เออ ไป ไอ้ไอ้ ไอ้โดนโดน รอดแล้วรอดแล้ว เฮ้ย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  เอ๊ เดี๋ยวเราไปดูตาที่สองกันนะครับ ต่อมารอบที่สองอันสี โอ้โห ถ้าห้องดังขอโทษด้วยแล้ว เดี๋ยว ไปแล้วไปแล้ว เออเอ้ยไปไปไปแล้วโอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไปสองนะครับออกมา เย้ สุดยอด สุดยอดจริงๆ <laughs> ใช่ตุย ฮัมโบสตัมโบสุดยอดไอ โอเคตอนนี้เรากลับเข้ามาเล่นอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ปิงกินนะครับ <laughs> จังเกิลโลอีกแล้ว ไป สบายมาก ไป ประตูประตู ที่สองกำลังมาอือมาเลยไอ้เย่ โอ้โห ไม่เคยเจอปิงอะสิโอ้ โอ้โห จีเด้ ปิงเยอะไม่ชอบเลยอะด่านเนี้ยถ้าปิงเยอะอะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอเค ไอ้ ไอ้บ้า ไอ้บ้าเอาไว้ปิ้งปิ้ง ปิ้ง ลำคาญปิง ปิงหกร้อยเก้าเอาไปพันกว่าเลยเอาเอา ปิงกินอีกแล แล้วว่าเป็นอะไรเนี่ยเออ เมื่อกี้ปิงกินไม่ โอ้โห เรา อ้อ ด่าน
โอ้โหด่านนี้
ด่านเดี๋ยวปิงกินอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวมันจะมีนั่นไง
อ้าวเน็ตโหลดไอ้ปะโถไอ้
I buy a box of Thin Mints?
Sure, I'll take two boxes.
How about two million?
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย